เอาละครับ มาคุยเรื่องที่หลายคนคิดหนักกันดีกว่า ในยุคที่ AI มันเก่งขึ้นทุกวี่ทุกวันเนี่ย อาชีพที่เราทำอยู่มันจะรอดไหม วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับกับ ห้า กลุ่มอาชีพที่บอกเลยว่าต่อให้ AI ฉลาดแค่ไหน ก็ยังแทนที่คนแบบเราๆไม่ได้แน่นอน ไปดูกันเลย คือเปิดโซเชียลมาทีไรอ่ะก็ต้องเจอคำนี้ใช่ไหมครับ AI จะมาแย่งงาน โหมันเหมือนเป็นคำที่หลอกหลอน สร้างความกังวลให้เราอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วพอคิดว่า AI จะมาแย่งงานปุ๊บ step ต่อไปในหัวก็คือ งานเราหายแน่ โดยเฉพาะใครที่ทำงานซ้ำๆเดิมๆนะ หรือว่างานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆเนี่ยยิ่งรู้สึกร้อนๆหนาวๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ความกังวลทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยมาจบที่คำถามสำคัญที่สุดครับว่า แล้วจะทำยังไงดี ต้องเรียนอะไรเพิ่มถึงจะรอด ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปดูว่าอาชีพไหนรอดไม่รอดเนี่ย เราต้องปรับความเข้าใจกันใหม่ก่อนนะครับว่า จริง ๆ แล้ว AI มันจะมาแทนที่งานของเราทั้งหมดเลย หรือว่ามันจะมาแทนที่แค่บางส่วนของงานกันแน่ และนี่คือ keyword สำคัญเลยนะครับ AI ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแทนที่อาชีพทั้งอาชีพนะ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อแทนที่ทักษะบางอย่างแค่นั้นเอง โดยเฉพาะทักษะที่ใช้แค่ความรู้เป๊ะๆตามตำรา แต่ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมนุษย์อยู่ในนั้นเลย แล้วไอ้เจ้าความเป็นมนุษย์ที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ อะไรคือจุดอ่อนของ AI ที่ทำให้คนอย่างเรายังได้เปรียบอยู่เสมอ มาดูกันครับ อ่ะ ดูภาพนี้เทียบกันชัดๆเลยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือของถนัด AI เลย การประมวลผลเร็วๆทำงานซ้ำๆเป๊ะๆเนี่ยสบายมาก แต่ดูด้านขวาสิครับ นี่คือจุดบอดของมันเลย การเข้าใจความรู้สึกของคน การรับผิดชอบถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมา หรือการตัดสินใจในสถานการณ์จริงที่มันซับซ้อน ซึ่งนี่แหละครับคือพื้นที่ทองคำของเรา และจากจุดอ่อนพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้เรามองเห็นชัดๆ เลยว่ามี ห้า กลุ่มอาชีพแห่งอนาคตที่ AI ยังไงก็เข้ามาแทนที่ได้ไม่ง่ายในอีกหลายปีข้างหน้านี้แน่นอน จะมีอะไรบ้าง ไปลุยกันเลย กลุ่มแรกเลยนะครับ เป็นงานที่ต้องใช้หัวใจนำความรู้ นั่นก็คืองานด้านการดูแลเอาใจใส่ หรือ caregiving roles ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนดูแลผู้สูงอายุ นักกายภาพบำบัด หรือนักจิตวิทยา งานพวกนี้มันไม่ได้ต้องการแค่ความรู้จากตำรานะ แต่มันต้องการความไว้ใจ ความเห็นอกเห็นใจ และการตัดสินใจเฉพาะหน้าที่ที่ยืดหยุ่นมากๆ ซึ่ง AI ให้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลยครับ ยิ่งโลกเรากำลังจะเป็นสังคมผู้สูงวัยแบบเต็มตัวนะ งานกลุ่มนี้จะยิ่งเป็นที่ต้องการแบบมหาศาลเลยแหละครับ กลุ่มที่ สอง อันนี้เป็นงานที่ต้องใช้ทั้งมือและสมองไปพร้อม ๆ กันเลย นั่นคืองานช่างฝีมือขั้นสูงครับ ที่ไม่ได้วัดกันที่แรงงานนะ แต่วัดกันที่ skill และความชำนาญเฉพาะทางล้วนๆเลย ลองนึกภาพช่างเทคนิคในโรงงาน หรือช่างซ่อมเครื่องจักรสลับซับซ้อนดูสิครับ AI อาจจะช่วยวิเคราะห์ได้นะว่า เอ๊ะปัญหาน่าจะอยู่ตรงนี้ แต่การลงมือแก้ปัญหาหน้างานจริง ๆ ที่ต้องพลิกแพลงตามสถานการณ์ แถมยังต้องรับผิดชอบเรื่องความปลอดภัยอีก ยังไงก็ต้องเป็นคนทำเท่านั้นครับ กลุ่มที่ สาม นี่โอ้น่าสนใจมากครับ เปรียบเทียบง่ายๆก็คือเป็นเหมือนล่ามหรือสะพานที่คอยเชื่อมโลกของคนกับโลกของเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน อย่างอาชีพ Product Manager ที่ออกแบบแอปที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เขียนโค้ดเก่งที่สุดนะครับ แต่เขาต้องแปลความต้องการที่ซับซ้อนของคนเราเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีมันสร้างขึ้นมาได้ ซึ่งหน้าที่นี้ AI ทำไม่ได้แน่ ๆ เพราะมันไม่เข้าใจหรอกครับว่าทำไมเราถึงชอบปุ่มนี้ หรือทำไมเราถึงไม่ชอบสีนั้น มาถึงกลุ่มที่ สี่ ครับ ถามจริง ๆ เราจะยอมให้ใครมาดูแลเงินเก็บทั้งชีวิตของเรา คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าต้องเป็นงานที่ใช้ความไว้วางใจเป็นหัวใจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาการเงินหรือโค้ชชีวิต งานพวกนี้มันคือการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตคนเลยนะ AI อาจจะให้ข้อมูลที่ดีที่สุดได้ก็จริง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่ได้ฝากอนาคตไว้กับข้อมูลนะครับ แต่เราฝากมันไว้กับคนที่เราเชื่อใจต่างหาก และกลุ่มสุดท้ายครับ คืองานที่ต้องมองภาพใหญ่มากๆ และต้องตัดสินใจในเรื่องที่ส่งผลกระทบกับคนหมู่มาก เป็นงานที่เกี่ยวกับจริยธรรมและกลยุทธ์โดยตรงเลย งานอย่างคนกำหนดนโยบายหรือผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ตอบแค่คำถามว่าเทคโนโลยีนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ต้องตอบคำถามที่ยากกว่านั้นเยอะก็คือ แล้วเราควรจะทำมันไหม ซึ่ง AI มันไม่มีมโนธรรมหรือความรับผิดชอบต่อสังคม ดังนั้นการตัดสินใจที่ต้องชั่งน้ำหนักผลกระทบต่อผู้คนเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นหน้าที่ของมนุษย์เท่านั้น พอเราไล่ดูกันมาครบทั้ง ห้า กลุ่มแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมีจุดร่วมอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก ซึ่งจุดร่วมนี้แหละครับ จะนำเราไปสู่คำถามเดียว ที่จะช่วยให้เรามองอนาคตอาชีพของตัวเองได้แบบทะลุปลุโปร่งไปเลย บางทีคำถามที่เราควรถามจริง ๆ อาจจะไม่ใช่ AI จะมาแทนที่งานอะไรได้บ้างอีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่เราควรจะเปลี่ยนมาถามคำถามนี้แทนครับ ถ้างานนี้มันเกิดความผิดพลาดร้ายแรงขึ้นมา ใครคือคนที่ต้องรับผิดชอบ และนี่คือคำตอบที่ชัดที่สุดครับ ถ้าคำตอบของคำถามนั้นคือ ยังไงก็ต้องมีคนมารับผิดชอบ นั่นแหละครับ คืองานที่ AI ไม่สามารถแทนที่ได้ และเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับอนาคตของเรา เพราะไม่ว่าเทคโนโลยีจะไปไกลแค่ไหนนะครับ สุดท้ายแล้วโลกใบนี้ก็ยังขับเคลื่อนด้วยคน และยังต้องการคนที่เข้าใจคนด้วยกันเสมอ การพัฒนาทักษะที่ AI เลียนแบบไม่ได้เนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นความเห็นอกเห็นใจ ความคิดสร้างสรรค์ หรือความรับผิดชอบนี่แหละ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ในโลกยุคใหม่ แล้วความเป็นมนุษย์ที่เป็นจุดแข็งของเราล่ะครับ คืออะไร